สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้จะพามาเฮ็ดแกงเขียวหวานไก่เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อใส่รสดีมีรสดี โหระพาเกลือและพี่น้องสิใส่เกลือแทนน้ำตาล สูตรต่างแดนนะพี่น้อง อันนี้ก็ ชูชินี้ไม่มีมะเขือไม่ง้อมะเขือ แล้วก็อันนี้ฟักแมวเนาะคะพี่น้องจ๋าฟักแมวแล้วก็ พริกหยวกฝรั่งนะคะนี่ไก่เอาแบบน่องกับแบบอกเนาะพี่น้องเพราะว่าผู้มักกินน่องก็กินเนาะ ผู้มักกินอกก็กินโอเค อันนี้กะทิเด้อค่ะข้างหม้อกะทิ กะทิตาชาวเกาะหรือตาอะไรก็ได้อันนี้พริกแกงเขียวหวานนะคะ สำเร็จรูปบ่ได้ตำเองเด้อพี่น้องเอาเทใส่เลยบ่ได้ใส่หลายเพราะว่ายังให้ฝรั่งกินเนาะ ให้ฝรั่งกิน ข่อยสิไปทิ่มลูกโดดใส่อีกต่างหาก <laughs> เอาคือบ่อยากออกนะ เอาซิดลงโอเค เคี่ยว เคี่ยวให้เดือดนะพี่น้อง แล้วมาเบิ่งกันอีกที เคี่ยวพริกแกงเดือดแล้วนะใส่กะทินะพี่น้อง อันนี้สิเอาไก่ลง เทไก่ลงเลยค่ะ ผัดไก่ใส่ พริกแกงด้วยค่ะเด้อโอ้ย หอมเป็นตาแสบหอมแล้ว <laughs> ใส่ไก่ก่อน แล้วค่อยมาเพิ่มผักนะคะ เดือดแล้วจ้า เพิ่มน้ำตาลไปเลยจ้ะ ก่อนนี้เด้อ น้ำน้ำตาลปาล์ม น้ำตาล แล้วก็ใส่ผักไปเลยจ้ะไก่สุกแล้ว เทหม้อเล็ก เทรวมเลย ใส่ผักลงไปเลยค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าบ่ถ้าต้องการน้ำไหลนั่นเด้อหมูเจ้าเอาอันเทเทน้ำเพิ่มเด้อพี่น้อง นี่ ต้มผักให้สุกรวมกัน ค่อยสิปรุงรสตอนนี้ ใส่เกลือเด้อพี่น้องเกลือกาเอาเด้อ บ่ใส่น้ำปลาก็ได้ใส่แต่เกลือ เพราะว่าพริกแกงนัวแล้วใส่รสดีนิดนึงบ่ใส่หลายดอกพี่น้อง แค่น้ำตาลก็นัวแล้ว ใส่รสดีลงไป บ่ใส่ชูรสเด้อค่ะ เพราะว่ามีผสมแล้ว <laughs> คิดว่ามีผสมแล้วกับไอ้รสดีบัดนี้ก็ปิดฝาหม้อเนี่ยมาเบิ่งกันอีกทีเด้อจ้ะเดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อน อย่าตกใจเด้อก่อนน้ำตาลเดี๋ยวก็ละลายบ่เป็นหยังแป๊บเดียว เฮ็ดประจำพี่น้องแล้วก็ใส่น้ำตาลแบบนี้นัวกว่าน้ำตาลน่ะทรายเฮาอย่างนัวเลยหอมพร้อม มีเสมีขายอยู่ฝรั่งเศส เดี๋ยวเสียเอามาให้เบิ่งน้ำตาลแบบนี้ ปิดฝาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสุกแล้วแล้วก็ปิดท้ายด้วยโหระพาแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ โหระพาสดๆจากสวน สไตล์ต่างแดนพี่น้องง่ายๆเร็วรวดเร็วทันใจ เฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา เบิ่งเด้อจ้าเด้อ สูตรง่ายๆเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟปิดไฟแล้วก็พร้อมเสิร์ฟจ้า